6:17 นาทีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไป ซื้อของกินที่ท่าลานใกล้ๆนี่นะครับกิโลกว่า นี่เราก็มาดูสวนกันเช้าๆสวนชมแย้มนะครับ หน้าบ้านในบ้านกำลังต้มไข่นะ ต้มไข่กิน เดี๋ยวไปซื้อกับข้าวท่าลานนิดหน่อยสักถุงสองถุง เรามาดูกันครับ สวนชมแย้มของครับพี่เขย นี่ครับสวนใหญ่มาก มีทุกอย่างเลยนะครับ ดูบริเวณนะครับติดคลอง ทุกอย่างครับปลูกไว้ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปสวนเราต่อนะครับที่ อีก10 กว่าโล 13-14 กิโลนะครับจากมหาโลกเนี่ย หลังเขา ห้วยป่าหวาย วัดบ้านโพนะครับ อำเภอพุทธบาทจังหวัดสระบุรีนะครับอันนี้อำเภอบ้านหมอนะที่ผมอยู่เนี่ย เดี๋ยวทำกับข้าวอยู่นะครับ กับข้าวเช้า เดี๋ยวจะไปซื้อท่าลานอีก
ไปถ่ายดู
ข้างบ้านนะ สวนข้างบ้านนี่ ข้างบ้านก็มีอีกสวนหนึ่งนะ ไหนอุตรพิษเนี่ยเหรอ
มันดูต้นใหญ่เนี่ย
พาไปดูอุตรพิษเมื่อคืนนะครับโอ้โหกิน เรานึกว่าส้วมที่ไหนได้มันพัด ไหน
นี่ไงเนี่ยขึ้นหนึ่ง
อ๋อเนี่ย
เนี่ย
ครับใบอย่างเงี้ยครับอุตรพิษเนี่ยโอ้โหเยอะมากเดี๋ยวต้องตัด เนี่ย นะครับโอ้โหเป็นแนวเลยครับเนี่ย
ทั้งนั้นเลยเนี่ย
เหม็นครับ
หมดเลยเนี่ย
โอ้โหถึงว่า อันไหนดอกเมื่อคืน เหม็น
สีแดงเนี่ยถ้าเกิดมันแก่มากจะอยู่สีออกสี
เนี่ยต้นใหญ่ๆนะครับนี่
แดง ตัด
จะมีดอกสีแดงๆเนี่ยใบอย่างเงี้ย
นั่นแหละตัวเหม็นเลย
นี่ เหม็นคล้ายๆอึเลยนะครับอุตรพิษครับเขาเรียกกัน เยอะเลยยังไม่เห็นดอกมาเลยเนี่ย ดอกสีแดงๆนะมันจะ ส่งกลิ่นเหม็น เดี๋ยวดูก่อน เห็นแต่ต้นนะครับ เดี๋ยวดูที่มีไหมตรงนี้ต้นใหญ่
ต้นใหญ่ที่ตัดไป
เนี่ยต้นใหญ่ นี่ครับดูต้นมาเนี่ยดอก เนี่ยขึ้นมาแล้วครับเนี่ยดอก เนี่ย ให้ดูเนี่ย ดอกมันครับเนี่ย เดี๋ยวมันบานแดงๆเนี่ยจะสีแดงเลยนะ
โอ้ เฮ้ยกล้วยอันนี้
เอ๊ะต้นไหนนี่มันมีกลิ่น หาไม่เจอครับ
ต้อง
นี่กล้วย
เป็นต้นใหญ่ก่อน เนี่ย
โอ้โหนี่เป็นหวีเลย
อันนี้ของกล้วยของพี่ขอดเนี่ยใหญ่วะ ใหญ่บิ๊กเลย
หัวปีเบ้อเร่อเลยครับ ของผมหัวปีเล็กๆที่สวนหลังเขาเนี่ย เดี๋ยวไปจะไปถ่ายให้ดู นี่ครับกล้วยเขาออกเยอะครับ
ไอ้ใส่ไข่ไปเนี่ย
ใส่ไปแล้วปิดได้แล้วมั้ง กล้วย มะละกอเต็มหมดเลยครับ สวนนี้แต่อุตรพิษเยอะมาก ต้นฝรั่ง นี่ต้นอะไรเทียน ละมุดแน่เลยเนี่ยใช่ไหม เออละมุดครับโหเดาถูก นี่นู่นล่ะ
อันนี้ไอ้น้อยนาเพชรปากช่อง
นี่หน่อยหนาเพชร ปักช่องนะครับ โอ้โหต้องโดนยาหน่อยเนี่ยยาฆ่าแมลง <laughs> ฉีดไว้ก่อนได้
ใช่ ต้องฉีดนะ
ใบวงใบแหว่งเนี่ยหนอนครับฆ่าหนอน
ไอ้นี่ก็จะออกแล้ว ปุ๋ยออกปุ๋ยไส้แดง
แต่เรามันมีนะยาฆ่าแมลงอ่ะ ฟูโดนฟูดาอะไรไม่รู้ก็ไม่ถูก โหฝรั่งต้นใหญ่ เนี่ย พร้อมจะมีลูกแล้วมีดอกแล้วเนี่ย ต้นใหญ่ครับ
กิมจูไอ้
กิมจูเหรอ
ธรรมดา
กิมจูธรรมดานะครับนี่ต้นเบลอแล้ว
ไอ้นี่หูกระสือ
อีกไม่นานครับ ต้นอย่างนี้ได้กินแน่
ไอ้ปากช่อง
นี่น้อยหนาเหมือนกันนี่
เพชรปากช่อง
นี่เพชรปัดช่องครับมีหลายพันเลยนะ นี่สวนจริงๆแล้วอยู่ทางนู้นอีกนะครับ ไม่ได้ต่อกันนะเนี่ย มีหน้าบ้านกับหลังบ้านนะครับนี่ออกกันด้านนี้ หน้าบ้าน หลังบ้านก็ด้านนู้นนะครับ แต่รู้ว่าไม่ได้ต่อกัน โหมีสองที่เลย เข้ามาดู ต้มไข่อยู่สุกแล้วมั้งป่านนี้
อืม
อันนี้สวนในบ้าน ที่ทะลุไปนี่ด้านนู้นที่เปิดประตูไป หน้าบ้านนู้น โอเคครับ บริเวณบ้าน สวนหน้าไอ้หลังบ้านครับติดคลอง กล้วยเพียบ มะนาว มหาชนกใช่ไหม นี่ฝรั่ง ออกลูกนะครับมะนาวใช่ไหมเอานี่ลูกมะนาวนี่หว่า
ออกลูกแล้ว
ออกลูกแล้วนี่ โอเคนี่ เขาปลูกก่อนผมนิดเดียวนะครับ ต้นเบลเลอร์เลย นี่แต่ละต้นเพราะน้ำเขาดีนะที่นี่เป็นน้ำคลอง เขาลดเนี่ยดูดิ
รู้แตกออกมาไงปุ๋ย
ของผมปลูกต้องนาน ปลูก ปีกว่า ยังไม่ได้ขนาดนี้เลย นะบางต้นก็พอๆกัน
ว่าเสี่ยงน้ำท่วมไง
แต่นี่เสียงน้ำท่วมนะ แต่ที่ผมอยู่เนี่ยมันเป็นเนิน เป็นโนนนะครับตีนเขาเรียกตีนโนน
ดูแล้วน่ะ
ตีนโนนหลังพุทธบาทนะครับอำเภอห้วยป่าหวาย
ไอ้ละมุดออกลูกแล้ว เนี่ย
พระบาทสบดีนะครับ
ละมุดออกลูกแล้ว
โอ้โหนี่
นี่ ละมุดออกลูกแล้ว
โหละมุดก็ออกลูกแล้วเนี่ย หนึ่งลูก สองลูกแล้วครับเห็นไหมครับเนี่ย ปลูกก่อนผมไม่กี่เดือนเนี่ย ที่นี้น้ำเขาดีมากเอาน้ำคลองรถ
ดู กิมจูนี่มาห่อไว้น่ะ
เก็มจูออกเพียบเลยครับ
นี่สุก
ต้นเบ้อเร่อเลย
นี่ไงห่อแล้วตัดตูด นี่ไงใช้ตัดหมดเลย
ห่อและตัดตูดกันแมลง
นี่ น้ำเนิ้มจะได้ไม่ขังเนี่ยออก
วัน แมลงวันทองนะครับโอ้โหเต็มเลยลูก โอ้โหเพียบ หลายโลนะครับเนี่ยโอ้โหดูดิ นี่คลองนี้นะครับ คลองมหาโลกเนี่ย มาจากหนองหลวงเนี่ย น้ำดีมาก
ไอ้นี่ก็ออกแล้ว
น้ำจุลินทรีย์ธรรมชาติเยอะ
วิโชคอนันต์
มะละกอโชคอนันต์ก็ออกดูดิ เอ็งปลูกกี่เดือนกันเนี่ย
อันนี้ไม่ถึงปี
ต้นขนาดเนี้ยอยู่
นี่ไงเมื่อวานที่บอกว่าปลูกกล้วย3 ต้นนี่ไง นี่โชคอนันต์น่ะใกล้เก็บได้แล้วใกล้กินได้เนี่ย
โอ้ ดูครับโชคอนันต์นะ
เนี่ย3 ลูกเลย
โอ้โห ได้กินแล้วเนี่ย2
นี่ นี่
3 ลูกนี่ นี่ครับ1 2 3โอ้ยสวนนี้ครับ
นี่ปลูกที่ว่าปลูกเมื่อวานเนี่ย
ไม่ต้องใส่ปุ๋ยอะไรเลยครับของผมต้องใส่ปุ๋ยนะถึงจะต้นโต
แล้ว ก็
ไอ้นี่น้ำธรรมชาติเลยนะน้ำเป็นปุ๋ยในตัว
นี่กล้วยอันนี้ไอ้จะใหญ่หน่อย เนี่ยเครือเนี่ย
เนี่ย เครือนี้ใหญ่เลยครับ โอ้ยเครือนี้ใหญ่เลย
ใหญ่แน่นปึ๊กเลย
น้ำเขาดีครับฝนตกได้ดินเขาดี ที่นี่ดินดีอยู่แล้วครับที่ผมนี่ดินภูเขาอ่ะ ดินลูกรังนะครับขุดมาถมจาก ขุดบ่อแล้วเอาดินมาถมเป็นที่ ทำเป็นสวนนะ แต่ต้องปรับปรุงเอานะครับ พยายามใส่ปุ๋ยเอา ปุ๋ยหมักปุ๋ยอะไรพวกนี้ โอเคครับสวน ที่นั่งก็มีนี่ดูครับ ริมน้ำเนี่ย ลืมถ่ายให้ดูเมื่อกี้ ที่นั่งริมน้ำ เป็นศาลาที่นั่งพัก เย็นๆนะครับ คลอง ติดคลองปั๊มน้ำเนี่ย ปั๊มขึ้นมา รถ มีสายยางครับ รถสวนเขา โอเคครับเดี๋ยวไปซื้อกับข้าวก่อน 6:30กว่าแล้ว จะไปท่าลานนะเขตติดต่อกับอำเภอท่าเรือวัดสะตือ ท่าเรืออยุธยานะของผมอำเภอบ้านหมอมันติดกับ ถ้ามารถไฟนะ ถึงบ้านหมอปุ๊บ ผ่านอยุธยามาก่อนนะ อยุธยาแล้วก็แถวอำเภออยุธยามาเรื่อยๆพอชุมภาชีเนี่ย แล้วก็จะไปถึงบ้านหมอ เนี่ยแค่นี้มันติดกันครับที่ อำเภอท่าเรือกับอำเภอบ้านหมอเนี่ย ไปซื้อกับข้าวก่อนครับ ไปกัน ตลาดสะพาน12นะ พอข้ามคลองสะพาน12ไปก็ถึงเป็นโรงปูนซีเมนต์ไทยนะครับใหญ่ที่สุดในโลกอ่ะ ตาช้างนะครับ SCG อ่ะ เมื่อก่อนมีรถไฟเข้ามานะ มารับตอนนี้เขาส่งนอกนะยี่ห้อเนี่ยปูนเขามาตรฐานมาก มาตรฐานโลกเลย SCG ตาช้างนะครับ อยู่ที่ อำเภอท่าเรือเนี่ย มาถึงบริเวณ ท่าลานแล้วนะครับ เทศบาลตำบลท่าลาน นี่ตลาดเช้า มีคนมาซื้อกับข้าวกันเยอะครับมีทั้งหมูมีทั้ง กับข้าวสดกับข้าวทำแล้ว
ข้าวสำเร็จรูป
จะมีทุกวันสำเร็จรูปนะครับ เรามาดูกันครับเดี๋ยวจอดรถก่อน โอเค จอดรถแล้วโอ้มีไม่กี่ร้านเลยเดี๋ยวเข้าเดินเดินดูกันนะครับ ขายของสดก็มี นะครับสะพาน12อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ตลาดขายของสด ตลาดท่าลานมีทุกเช้าเลยครับ ขายไก่ขายหมู สะพาน12มีสเต็กหมูสเต็กหมูสเต๊ะ มีขายหมูครับ ไปดูสะพาน12กัน ขายไก่ทอดขนมครกก็มี ของอย่างขายทุกอย่างนะครับปลา เนี่ยสะพาน12ฝั่งนู้นก็เป็นอยุธยาแล้วนะครับ คลองชลประทานนะครับ ถึงกรุงเทพเลยนะครับเนี่ย ชลประทานเนี่ยน้ำไหลแรง โอเคครับ เรามาดูกันต่อ เดี๋ยวจะไปฝั่งนู้นนะจะไปซื้อกับข้าวที่สำเร็จรูป ไข่ไก่อะไรมีหมดนะครับ เป็นแผง นี่ ตลาด เทศบาล2นะครับซอย ที่ท่าลานนะครับ ผักเผือกมีหมด คนพลุกพล่านนะครับตั้งแต่เช้าเลยนะเนี่ย อันนี้ก็จะ7 โมงแล้ว เดี๋ยวเราหาซื้อแถวเนี่ยครับ ตามร้านเนี่ย เดี๋ยวดูก่อนนะกันนะครับ คนฝักใฝ่กันเลยครับ ขายของข้าง โรงเรียนมหาโลกนะครับ ข้างในนี้ที่ว่าการ ผู้ใหญ่บ้านหมู่6เราก็อยู่หมู่6นะครับ นี่โรงน้ำแข็ง โรงน้ำดื่มน้ำแข็งอนามัยหมู่บ้านนะครับกองทุนหมู่บ้านมหาโลกหมู่6โรงเรียนอยู่นี่ครับ โรงเรียนที่เราเคยเรียนนะวัดมหาโลก นี่ก็วัดมหาโลก เดี๋ยวเข้าบ้านแล้วเดี๋ยวเข้าไปดูกัน ไปซื้อของท่าลานกันแล้ว เดี๋ยวเอารถเพื่อไป สวนชมแย้มเอาไปเอาของนะครับเมื่อคืนเอาของไปนอนที่นั่น โอ้นักเรียนมากันแล้ว7 โมง 7 โมงกว่าแล้ว เดี๋ยวคงจะ เคารพธงชาติ8 โมงตรงนะครับ นี่หมู่บ้านมหาโลก เนี่ยโรงเรียนวัดมหาโลกครับ โบสถ์ยังสร้างไม่เสร็จเลยมุงหลังคากันอยู่ทำบุญกันอยู่ เนี่ย พระองค์ใหญ่ครับ หลวงพ่อฤทธิ์อะไรนะจำไม่ได้แล้วเขียน
พระลวกโรจนฤทธิ์
อ๋อพระล่วงนะครับพระล่วงเนี่ยโรจนฤทธิ์ เรามาดูกันนะครับนี่บ้านพี่สาวแม่อยู่เนี่ย แม่ไม่สบายอยู่ รถก็จอดบ้านพี่สาวเนี่ย เดี๋ยวเอาโจ๊กให้แม่ก่อน ซื้อมาให้แม่ด้วย
เอา นี่ใส่รถก่อน หรือไปเอาที่นู่น
จอดที่นู่น ดูโจ๊กไปเดี๋ยวตามไป เดี๋ยว ไปเลย เรามาดูกันครับ เข้าบ้านนะเดี๋ยวมาเอารถนี้ไป ขนของไปดูสวนก่อนแล้วก็จะเข้ากรุงเทพแล้ว แม่ก็นอนห้องนี้ครับอันนี้บ้านห้องพี่สาว ห้องนี้ห้องพี่สาว เนี่ยเมื่อก่อนพ่ออยู่ บ้านหลังเนี้ยบันไดเนี่ย เอาไอ้บูดมาแล้วมาแล้วเห็นไม่ได้อ้าวไป มันชอบมากัดนะครับเนี่ยเอาอีกแล้วไปไม่ต้องเลย กัดขานี่ เดี๋ยวเหอะ เดี๋ยวเอาข้าวให้แม่ บูด กระโจนสัตว์7 โมงแล้ว หวง ทำงานยังไม่รู้ แม่กินข้าวยัง กินข้าวหรือยัง กินข้าวเช้ายัง
ดีแล้ว
กินแล้วเหรอโอเค แม่ก็นอน นอนต่อไปเถอะแม่ พักผ่อน เดี๋ยวไปฝากพี่สาวไว้ โชค บูด นี่ ไป ให้อาหารมันมา เอ๊ะ กระโจนใส่กัดด้วย พี่หวาโจ๊กให้แม่หน่อย อะไรเหรอ
แกผัดข้าวผัดนะแก
อ๋อ
แกจะกินพริกปลาร้าก็ตำเนี่ย
เอาไหมล่ะ เอาไว้ไหม
เอาไปกินเถอะ
เออโอเค แม่แกพี่สาวไง
ไม่ไปกินบ้านนี่เหรอพริกปลาร้าก็มีนะ
ไม่กินเดี๋ยวก็ไปแล้วเดี๋ยวกิน
จะไปเมื่อแล้ว
ไอเทียนทำข้าวแล้วซื้อกับข้าวมาแล้วโอเค กลับก่อนนะพี่บาทเดี๋ยวสิ้นเดือนมาอาทิตย์หน้ามา นี่เขาเตรียม กลับวันนี้แหละเดี๋ยวไปดูสวนปั้นกลับแล้ว เอาไม่ให้นะครับ กล้วย ไข่ บูดไป เดี๋ยวโดนตีนี่ โอเคกลับไปครับ ไปต่อครับกลับไป แม่ค่อยกินนะครับพี่สาวทำกับข้าวไว้ให้แล้ว ก็เลยเอากลับไปกิน ต้องวอร์มก่อนนะครับ กด สตาร์ทเครื่องใหม่ๆนะครับเครื่องจอดไว้ทั้งคืนเนี่ย เครื่องมันจะไม่ร้อนรอให้ไฟสีฟ้าเนี่ย ดับแล้วครับโอ้โหแป๊บเดียวครับนาทีเดียวนะ โอเคครับไปได้แล้วครับเนี่ย นาทีเดียว โอเคครับ เข้าเกียร์ถอยหลังเลยครับ ไปครับ ถอยหลังจากบ้านนะครับ แล้วก็มาปลูก ต้นชะอมเป็นรั้วนะครับ นี่เดี๋ยวยังไม่หมดต้องซื้อเพิ่มอีก นี่ปลูกไปแล้ว50 ต้น ชะอม นี่ครับเป็นแถวเลยครับ ริมสวนเรา บุกมาถึงนี่เลยครับ สวน ห้วยป่าหวาย วัดบ้านโพนะ พุทธบาทสระบุรี มาถึงนี่เลยครับ โอเค ปลูกไว้ก่อนนะครับ เอาละ สวน เดี๋ยวกลับบ้านแล้วครับวันนี้9 โมงกว่าละ ประปามีแล้วนะครับประปามีพร้อมเลย เดินท่อมาหมดแล้ว เดินท่อถึงปลายทางหลังสวนเราเลยนะครับ แต่ที่เรา ไปทางนี้นะครับเนี่ยนู่นถึงนู่นครับเสาไฟเลยครับ เลาะถนนทางโค้งพอดีครับมาถึงทางโค้งครับที่ของเรา2 ไร่ เห็นบริเวณ เขาอะเห็นเนี่ยใกล้ๆเลยครับ กลับบ้านครับวันนี้ กับกทมครับ ยางหลังแบนใช่ไหมครับ เดี๋ยวไปหาร้านเขาบอกอยู่ใกล้ๆเนี่ย แถววัดหัวหินนะครับ เนี่ยจะไปถึงทางเขื่อนพระราม6เนี่ย อีกประมาณ กิโลนิดๆนะครับเดี๋ยวบดไปหน่อยครับจะป่ายาง แบนแค่เล่เต้ โอเคครับ หวยออกแน่งวดนี้ 7705สะเดาะเคราะห์ ต้องเปลี่ยนยางอะไหล่เลยนะครับเนี่ย <laughs> ร้านปะยางเขาปิด ไปต่างจังหวัด เข้ามาอู่ซ่อมรถครับ ใส่ยางอะไหล่ไปก่อน ไม่รู้จะปะได้หรือเปล่าด้วย ไม่รู้แผลขนาดไหนนะครับ เอาครับเปลี่ยนอะไหล่ไปก่อนนะครับ ยกที่แตกไว้นี่โอเคเท่าไหร่ครับอู่นี่อยู่แถว จะถึงเขื่อนพระราม6แล้วนะครับเลี้ยวขวาไปก็ถึงพระราม6แล้ว เลยแยกท่าเรือมาหน่อยนะครับ แยกที่จะ ทางรถไฟมาหน่อยเดียวนะครับ อู่วิรัต ท่าเรือเลยครับใกล้สถานีรถไฟท่าเรือเนี่ย100 บาทครับค่าเปลี่ยน เสร็จแล้ว เดี๋ยวไปกรุงเทพได้นะครับแต่วิ่งไม่เกิน80นะเขาบอกไว้ เพราะมันไม่ลงล็อกกัน ยางอะไรเนี่ย คนมากินเยอะเลยครับข้าวราดแกงร้านนี้ ผมราด3อย่างนะ55 บาทมาดูกันครับ น้ำพริกกะปิฟรี นะครับ น้ำซุปตักเอานะครับกะปิตักเอามีผักด้วย แล้วก็นี่ครับ น้ำเปล่าตักเอา บริเวณนี้ครับกำลังทำทางใหม่ คนมากันเต็มเลยครับมากันอยู่เรื่อยๆ เพราะว่า เห็นรถจอดก็เลยจอดตามเขา ก็คงอร่อยครับนี่หันหน้าเข้าหา ท้องนาเลยครับมองบรรยากาศ ไข่พะโล้ แกงเทโพ แล้วก็ แกง มะเขือเปราะ เราเอาแต่ผักนะครับกินผักเยอะหน่อย น้ำซุปกะปิฟรี น้ำเปล่านะครับ ข้าวเสร็จนะครับเดินทางต่อครับ รถมาเยอะมากินข้าวเยอะ กำลังสร้างทางอยู่ยาวเลย ช้างใหญ่นะครับที่พักสภ.ช้างใหญ่ อยุธยานะครับเนี่ยช้างใหญ่ไม่รู้อำเภออะไร บางไทรมั้ง โอเคครับ เอายางมาปะครับ ปะร้อน นี่ก็เปลี่ยนล้อแม็กกัน ล้อแม็ก คันเรา ยางอะไหล่ถอดไปเก็บไว้ ในกระโปรงหลังแหละ กระโปรงรถข้างหลัง ยางเนี่ย อ่ะ2 ขน 7705นะครับ กลับไปกลับมาเอานะครับ ต้องได้จะให้โชคแน่ เพราะยางโหแบน โอ้ เดี๋ยวต้องไปล้างนะเนี่ย ที่ดินเยอะเลยไปสระบุรี ฝนตก ที่ปั๊ม แถวบางแคนะครับ จะออกไปทางบางบอนไอ้หนองใหญ่ ปั๊มเนี่ยปั๊มใหญ่ ปั๊มปตท. เข้ามาข้างในลึกเลยนะครับที่ป่ายางมี ป่ายาง ถ่วงล้อนะครับ24 ชั่วโมงครับ ร้านนี้ นะครับเดี๋ยวเติมลมก็ใส่ได้นะครับ ดาวล็อก เจอรูเจอกระปูนะครับ เห็นหลักฐานแล้ว ดอกเบ้อเร่อเลย เอาไปลึกเลยมันแบนเลยเนี่ยตรงเนี้ย ตรงนี้ครับ
เดี๋ยวเอาค่าเติมลมมาให้ พอดีจ่ายค่าล้างรถไปโอเคนะ
เติมลมก็ใช้ได้นะครับผมปะแล้ว เจออลูมิเนียมเนี่ยคล้ายๆแข็งๆเนี่ย นี่ครับ แบนๆ เข้าไปถึง มิดเลย ฝนตกปไปอีกแล้ว ล้อเนี่ย32นะครับลม น้องก็ทำเร็วมาก แบบทำคล่องแคล่ว ฝนตกนะฮะ เดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดอยู่เนี่ยครับ ถึงกทมนานแล้วครับ สวัสดีครับ สวรายงาน วันนี้ ทั้งวัน